เขาก็มาร้องขอความเป็นธรรม นะครับเรื่องที่ว่าทำไมถึงไม่ได้รับการคัดเลือกเหมือนสองรุ่นที่แล้ว นะครับก็กำลังอธิบายเหตุผลกันอยู่ แล้วก็พูดถึงความจำเป็นที่ทางกระทรวงเราเนี่ยขอให้ใช้ระบบการคัดเลือกนะครับขอไปที่กพตั้งแต่ท่านรักษาการปลัดท่านสุรเชษฐ์ ทั้งหมดสามครั้งนะครับทางกพก็ก็ก็ไม่อนุมัตินะครับนะครับเพราะว่ามี เอ่ออีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจบจากอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ที่ขอโอกาสในการมาสอบเป็นข้าราชการด้วยนะครับ ตอนนี้ทางกระทรวงก็ขอไปทั้งนั้นกระทรวงขอจัดสอบเองนะครับกพก็บอกสุดท้ายนี่คือร่วมกันนะถ้าภาคกเนี่ยสอบพร้อมกับภาคขอแต่ว่าภาคกต้องเป็นข้อสอบของทางกพ นะครับภาคขอก็ทางกระทรวงออกเองนะฮะแต่เป้าหมายของเราก็คืออยากจะให้ได้บรรจุภายในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าห้าเก้า นี่คือทั้งหมดที่คุยกับน้องเขา
อาจารย์หมายถึงว่าที่ที่ผ่านมาค่ะพอเขาพอกพบอกยกเลิกอ่าเกณฑ์เดิมล็อตนี้เจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดล็อตนี้ค่ะคือยังใช้ตามแบบเดิมอยู่หรือว่าก็ต้องทำตามกพเลย
คือเจ็ดห้าสี่เจ็ดเนี่ยมีหลายวิชาชีพอย่างเช่นพยาบาลนะครับแล้วก็สาขาอื่นๆ นะครับอันนี้ก็เป็นนักวิชาการ สาธารณสุขกับเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน ซึ่งสองสายเนี่ยที่ทางกพไม่อนุญาตให้ใช้วิธีการคัดเลือก นะครับแต่สาขาอื่นๆเนี่ยเราก็ดูคนที่เคยทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ทำงานอยู่กับทางกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไปกำหนดตำแหน่งอยู่ที่ไหนเนี่ยในพื้นที่ที่ห่างไกลเช่น โรงพยาบาลสาธารณสุขประจำตำบล นะครับคือในสถานที่ที่ต้องการกำลังคนไปอยู่และอยู่ได้นานๆนะครับหรือโรงพยาบาลชุมชนเปิดใหม่หรือโรงพยาบาลจังหวัดซึ่งมีปริมาณงานมาก นะครับคงไปกำหนดเก้าอี้ไว้ในส่วนนั้นนะครับส่วนตัวบุคคลก็ควรจะเป็นตัวบุคคลซึ่ง แก้ปัญหาในเรื่องของความขาดแคลนในเรื่องของคนที่ อยู่กับทางกระทรวงสาธารณสุขมานาน นะครับ คือทางกระทรวงก็พยายามที่จะจัดสอบให้เร็วเพื่อได้บรรจุได้ภายในหนึ่งมีนาคมเพื่อที่จะได้เลื่อนเงินเดือนได้ ครับ